เขาช้างเผือก สัมผัสธรรมชาติสุดอลังการ เขาช้างเผือกอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ประกาศเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 เป็นต้นไปเขาช้างเผือกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสำคัญ ที่นักท่องเที่ยวสายเดินป่าศึกษาธรรมชาติต่างก็หวังที่จะเดินทางไปพิชิตสถานที่แห่งนี้สักครั้ง ซึ่งเขาช้างเผือกผืนป่าฝั่งตะวันตกที่มีธรรมชาติแสนบริสุทธิ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอันสวยงามและสมบูรณ์ แถมยังเป็นสถานที่ที่สามารถวัดใจ วัดความอึดความแกร่งของนักเดินทางที่ต้องเดินเท้า บุกป่าฝ่าดงเพื่อขึ้นเขาไปสู่จุดชมวิว 360 องศาที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยการพัฒนาและยกระดับแหล่งท่องเที่ยวด้วยกิจกรรม ประกอบกับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลากหลาย เพื่อการพักผ่อนและการสัมผัสกับบรรยากาศอันบริสุทธิ์อย่างใกล้ชิด และในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมและพักผ่อนเป็นจำนวนมาก ปัจจุบัน เขาช้างเผือก อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ประกาศเปิดการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้แล้วตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นี้ โดยนักท่องเที่ยวที่ต้องการทำกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล จะต้องจองและลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ซึ่งจะเปิดเป็นรอบผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดและสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ